สมัยใหม่ ในยุค สี่สิบห้าสิบ ปีมานี้เขาก็ใช้ถ้าบาทดินก็ต้อง ก่อนร้อยปี
หลวงพ่อยังบ่ทันเคยเว้าให้ฟังเลย
สาธุสาธุสาธุ
บอบอ
มาขอบูชาก็โอยเลขเจงตรองตรองเด้อเลขในบ้านนี้ก็นับได้เท่าไรก็ให้หวยเด้อหลวงปู่เด้อสาธุโอ้ขนลุกเลยนะเนี่ย
เลย
เสียงดีมากเลย
ขอเจริญพรนะคุณโยมนะท่านใดที่จะร่วมอนุโมทนาร่วมกันเท ลานวัดจะร่วมบริจาค สนับสนุนช่วยกัน ก็เจริญพรโอน เข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชีบัญชีวัดพระลานเพชรวัดป่าพระลานเพชรเลขที่บัญชี สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปดสี่ สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปดสี่ ธนาคารกรุงเทพชื่อบัญชีวัดพระลานเพชร จะได้ร่วมกันเทคอนกรีตหน้าวัดขอเจริญพรอนุโมทนาบุญขอคุณงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของเทพไทยเทวาทั้งหลายที่สถิตอยู่ณ ขอบ วัดพระลานเพชรแห่งนี้